มามาดูซาโก้อดีตกองหลังลิเวอร์พูลประกาศอำลามงเปลิเย่อย่างเป็นทางการแล้วครับหลายคนอาจจะสงสัยครับว่ายังไม่ถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหรือนักเตะยังไม่หมดสัญญากับสโมสรเลยทำไมอยู่ๆมงเปลิเย่จึงประกาศแยกทางกับมามาดูซาโก้แบบนี้ซึ่งพอเจาะลึกลงไปในเนื้อหาใจความครับก็ได้ทราบว่าเซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสเชื้อสายเซเนกัลคนนี้ตัวเขาครับได้ก่อเหตุทำร้ายโค้ชในระหว่างที่ซ้อมเมื่อสัปดาห์ก่อนทางด้านของเลอกิฟสื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสได้ระบุว่าทางด้านของซาโก้เซนเตอร์ฮาล์ฟจอมเก่าวัย สามสิบสาม ปีครับตัวเขาได้มีปัญหากระทบกระทั่งกับมิเชล ดอซากาเรียนเทรนเนอร์ชาวอาร์เมเนียวัย หกสิบ ปีเนื่องจากเขาไม่พอใจที่กุนซือไม่เป่าให้ได้ลูกฟาวล์จนเกิดการโต้เถียงด้วยคำพูดบางอย่างซึ่งต่อมาทางด้านของซาโก้ก็ถึงขั้นตะบะแตกและได้กระชากคอเสื้อโค้ชแถมว่ากันว่ายังมีการทำร้ายคู่กรณีด้วยการเตะอีกทั้งสัญญาของนักเตะก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วยแล้วจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับส่งผลให้ทางด้านของเดซากาเรียนถูกซาโก้กระชากสร้อยคอที่เป็นมรดกของครอบครัวจนขาดกระเด็นและก็เชื่อว่าทางด้านของมามาดูซาโก้ไม่น่าจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปเนื่องจากก่อนหน้านี้ในซัมเมอร์ที่ผ่านมามงเปลิเย่พยายามที่จะโละเขาออกจากทีมแต่ดันไม่มีสโมสรไหนให้ความสนใจเลยก่อนที่จะโดนโค้ชประจำทีมอย่างแยงกี้จับนั่งเป็นตัวสำรองในซีซั่นนี้ก่อนที่จะมีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจนกระทั่งล่าสุดมีการอัปเดตเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาฐานะของมามาดูซาโกประกาศอำลามงเปลิเย่อย่างเป็นทางการหลังจากที่ถูกสโมสรนั้นสอบสวนแต่เจ้าตัวยืนยันเสียงแข็งว่าจะไม่ขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเขาได้กล่าวผ่านสื่อว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนในสนามซ้อมผมปฏิเสธที่จะรับผิดชอบทั้งหมดผมตัดสินใจว่าวันที่สองพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสามจะเป็นวันสิ้นสุดระหว่างผมกับมงเปลิเย่พร้อมกับการที่เขาครับได้โพสต์ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแฟนบอลทีมแพทย์และบรูโน่ กาลอตติผู้อำนวยการกีฬารวมไปถึงประธานสโมสรอย่างโรรองนิโกแรงด้วยอย่างไรก็ดีครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อเดอซากาเรียนแต่มามาดูซาโกก็ได้ทิ้งท้ายว่าเราพบกันแบบลูกผู้ชายเราก็ต้องจากกันแบบลูกผู้ชายนั่นเองเลยครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ